วันนี้ก็เป็นอีกวันครับผมก็มาซื้อดินนะครับ กับทีมงาน ทรัพย์อนันทพรนะครับ อยู่กับโกเบโก้มาร์คที นะครับ 120 โอ้ย คือว่าไปหม่องไม่เนี่ยหรอคันนี่ไหม เย้ นี่ครับ ดินทรายฟูครับท่านผู้ชม ทรายฟูครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งเนาะ นี่ครับผม หยับมาข้างที่ก็ได้วะ ทรายฟูครับเข้ายากมากนะครับ คือ มันต้องเปียกน้ำพี่น้องมันถึงจะเข้าได้ นะครับนี่ คือ แพ้รถน้อยนะครับ แพ้รถน้อยแพ้รถน้อยยังไงนะครับรถพวก120 115เนี่ยคือเข้าดินแบบนี้นี่เข้าง่ายนะครับรถหัวใหญ่ๆอย่างของพวกเรานี่ก็คือ โอ้ กระเด้าอยู่หันล่ะพี่น้อง แถวนี้ไม่เป็นไรนะครับตรงที่เป็นนี่ก็แถวๆนี่แหละ เพิ่งจะมาทำคลิปนะครับ ก็ ไอ ยังมีอีกเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ เรามาดูฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวจะพาดูมุมมองฝั่งนี้รถแต่ละคันนะครับที่เขากำลัง ตักดินอยู่นะครับโอ้เขาจะว่าข่อยเป็นบ้าเนาะขี่รถว่อนเนี่ย บ่ได้เป็นบ้าได้ ไอ้ขี่ไอ้ หาเหลี่ยมครับ หาเหลี่ยมหาลายครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง มุมดีๆสวยๆงามๆดูครับไอ้นี่ก็เป็น อีซูล็อกกี้ครับ รถหนักไม่เท่าไหร่นะครับรถหนักออกได้อยู่ เรามาดู รถเบานะครับจังหวะถอยเข้าถอยต่อคันไหนเนาะนี่เนาะ มีคันนี้มาก่อนนะครับคันนี้มาก่อน แล้วก็ คันนี้นะครับ ฝีมืออยู่แล้วนะครับรถแต่ละคันก็มีเทคนิคของใครของมันละไป เนาะ ตอนนี้ก็กำลังถอยเข้าไปแล้วครับ 115 นะครับ อีซูซุ สบายมากนะครับ ไปคลองใดก็ไปได้ของเพิ่น แต่ของเฮานี่อยากบอกอยู่ <laughs> สบาย นี่ก็รถใหม่ครับ นี่รถเยอะมากนะครับ อยู่ข้างหลังผมสองคันนะครับ ฝั่งสองสามคันพี่น้อง ถ้าดินบ่ฟูกะ คันมันออกง่ายรถกะบ่ออกันหลายปานนี้นะครับ อันนี้ก็คือรถมันมาติดกันตรงนี้แหละครับ มันเข้าไม่ถึงแมคโคร ทีนี้รถก็มาสะสมกันเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูเจ้า 115 นะครับ 115 คือเท่าไหร่บุข้างในนะครับ เพิ่มพูนฟาร์มนะครับผม มาดูเขาออกบ่อจะเป็นยังไง นิ่มๆ ไหม โอ้ย นิ่มอยู่แล้ว น่าจะถ่ายตอนพุ่นเนาะ บ่ได้เบิ่งช็อตเด็ดเลย ตอนช็อตเด็ดคาเข้าฮ่มอยู่พี่น้อง ฮ้อน <laughs> ฮ้อน พุ่นนอนใต้ฮ่มม่วงพุ่น นำเทรลเลอร์พุ่นนะครับ อยู่กับเจ้าของแมคโครนู่นนะครับ เดี๋ยวดูกัน ไปกันเลยครับ ไปแล้วครับ สบายๆ ครับ เนิบๆ นิ่มๆ นะครับ ไม่มีปัญหา ไปแล้ว รอดแล้วครับ วินนี่ก็รอดแล้ว มาชมคันต่อไป นี่ครับ NPR หัวการ์ตูน แม่นบ่ล่ะ คือเว้าผิดอะ ของเสี่ยหวานครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ มือใหม่ รถใหม่นะครับ ซื้อมือสอง ซื้อต่อมือครับ เป็นเครื่อง 140 แรงนะครับ อันนี้ก็เข้าแบบนิ่มๆ นะครับ สบายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนออกกันเลยครับ บีบแตรแล้วครับ ให้สัญญาณปล่อยออกไป สบายครับ เสี่ยหวาน หวานสมชื่อครับ นี่ เรามาดูกันต่อไปครับผม เจ้าล็อกในตำนานนะครับ ไม่มีวันตาย ว่าซั่นว่า ได้ยินว่า รอบช้า ถอยเข้าบ่อครับ มาถอยเข้าเอาดินนะครับ มาดูกันว่าจะกระเด้าหรือเปล่า ไม่เด้าดอก เดี๋ยวเบิ่งมันแก่นแล้วไหม เอาคลองใหม่หรือเปล่า คลองใหม่ครับ มาดูคลองใหม่กัน เป็นไรไหม อู้ สบายครับ นิ่มๆ นะครับ มาชมตอนรถหนักตอนออกกันครับ ปิดแล้วครับ นี่สบายสบายครับ ต่อไปก็เป็นคันของผม โอ้ยกูได้คว้างไม่วะไหนพอเอ้ย ตายบ่กลัว สบายสบายครับ สำหรับเจ้าล็อกในตำนาน อีซูซุล็อกกี้195ครับ เป็นลองมันพี่น้องนี่ครับคลอง อยากบอกอยู่สุดๆเลยเนี่ย เสียพนัสครับ อีซูซุเดก้า มึงอย่าเดาเหรอไอ้คนนี้ผู้ใดเขาก็ออก ดีๆอะแต่ว่ารถผมนี่เดาไว้เลยพี่น้องเดาเร็วคือคนเลย นั่นเริ่มแล้วเห็นป่ะ สบายนะครับนี่ เอาแล้วนะครับนี่ก็เป็นทีมงานนะครับก็ของผมกับพ่อก็มาซื้อดินนะครับอันนี้ก็วิ่งช่วยทีมงานเขาไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็แมคโครทางทีมงานของเสี่ยก๊อฟนะครับก็ซ่อมอยู่ นะครับพอดีแมคโครอุบิเหตุจังน้อยครับเกิดปัญหาเนี่ยนิดหน่อยครับ ความร้อนแล้วก็อะไรนี่แหละกำลังแก้ไขกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนออกจากบ่อกันเลยครับว่ามันจีออกไงคือเขาเจ้าวะ ออกง่ายๆครับนี่ครับตอนมันออกยากอะแถวนี้แหละ เอ้ยอยากบอกอยู่ในดันดากช่วย ผมว่าถ้าเอาน้ำใส่นี่คือสบายนะ น้ำก็มีอยู่ นู่น นะครับน้ำ <laughs> สระก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ที่เอาใส่ก็อยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ใส่นะพี่น้องเขาก็มาซื้อดินเนาะจักเขาสิวางเลย นี่ครับตอนนี้ป๋าเราก็ เข้าวินเข้าคิว คันต่อไปนะครับ เรามาชมตอนออกกันครับผม บีบแต่แล้วครับไปกันเลยครับ ไปนิ่มๆเด้อพลอย อยากอายคนนี่ ว่ายรถคันนี้มาอีกแล้วเพิ่มพูนมา3-1พี่น้องผมท่านได้ยังเที่ยวอยู่ก็เจ้ามาอีกแล้ว ของเขาก็เอาไปเทสต็อกนะครับมาซื้อไปสต็อกไว้ตะขายครับดูทางครับ อันนี้ได้ไปแล้วน่าจะอยู่ประมาณ200วันนี้น่าจะได้200เที่ยวนะครับทางก็ เริ่มไปทางเขาแล้วพี่น้อง สบายสบายครับ เถ่าเกียร์ที่ครับมาครับเองอะ ลูกเถ่าเกียร์เถ่าเกียร์ลูกเถ่าเกียร์แต่ว่าลูกน่าจะลูกเถ่าเกียร์ ขับเอง ครับลงจากรถพ่วงก็มาขึ้นรถดัมนะครับ มาตรฐานนะครับ แต่ของผมไม่เอาแล้วแต่แกไม่รู้หรอกว่าผมเคย ขับรถไอ้นี่มา <laughs> เคยขับรถเง่ากันนะ เขาเพิ่งจะซื้อรถมานะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูที่เทนะครับ แล้วก็ไปดูทางเข้าด้วยว่าสิเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางเข้ากันครับ คฤโหดมากนะครับ ทึงหนามบักเล็บแมว ทึงทั้ง เอาภาษากลางนะ ทั้งหนามไอ้บักเล็บแมววางเนี่ย ทั้งหนามเล็บแมว โอ้ หนามเล็บแมว แล้วก็หมามุ่ยนะครับ คือไปจับไม่ได้เลย มนเอาครับพี่น้อง กระจกนี่มุนปุ้ยไปแล้วนะครับ กระจกนี่ไปทางเขาแล้วครับ อ่อนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมทางเข้าที่เทนะครับ ไปถึงที่เทเลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนสี่เลนนะครับ อยู่ตรงข้ามยูเทิร์นนะครับ ซอยที่จะเลี้ยวเข้า ตรงข้ามซอยรีสอร์ทเพียรทองนะครับ เพียรทองอินรีสอร์ทนะครับ เข้าตรงนี้เลย นี่ครับ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางวิ่งปกตินะครับผม คือไม่หาที่หลบกันยากมาก แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ มันจะเริ่มแคบลงแคบลงเรื่อยๆ น่าจะได้อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงแล้ว 5 โมงแลงแล้ว ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือมันบ่ได้ไปเฮ็ดงานไสพี่น้องเอ้ย มีแต่มาหาซื้อดิน หม่องละ 5 เที่ยว 10 เที่ยว แต่ตรงนี้ได้ ถือว่าแปลงใหญ่อยู่นะครับ สำหรับรถคันเดียวนะ ถือว่าแปลงใหญ่อยู่ แต่วิ่งสองคันนะครับ ผมก็วิ่งกับพี่หวานนะครับ ส่วนของพ่อผมก็ให้ไปวิ่งในบ้าน ก็คืองานของตัวเองนั่นแหละ งานที่พ่อรับไว้กับผมรับไว้แน่ แล้วรับเองแน่นะครับ ที่เทก็ห้าเที่ยว 10 เที่ยวครับ ไม่เยอะ นี่ครับ แต่ก่อนมานี่โอ้ยแคบแคบพี่น้องเนี่ย ต้นไม้ต้นอะไรก็ ล้มทับเข้ามาหนทางพี่นะครับ พอรถดำมาเข้ามาวิ่งนะครับ เป็น เริ่ม จะ แบบ แปลนหูแปลนตา เป็นหูปสะอาดตาขึ้นอย่างน้อยนะครับ เป็นหูปกว้างกว้างขึ้น <laughs> เพราะว่ารถดำเนี่ยเข้าไปวิ่งใกล้ต้นไม้ไม่ได้ดิต้องวิ่ง ดูกระจกซ้ายครับ คือชิดริมซ้ายเลยอ่ะ เพราะว่าอย่างที่ยันมันของอันนี้ แล้วก็กิ่งไม้ก็ล้มเข้ามา ไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงอันที่พาด ไอ้พาดมาทางเนี่ย ล้มเข้ามาในทาง ทีนี้ก็ ชนเอานะครับ ไม่มีมีดครับ ปกติมีดจะอยู่หน้ารถผมนะครับ ก็คือไว้ตัดกิ่งไม้พวกนี้แหละ คือเดี๋ยวนี้มีดหายครับ ผู้ใดวัวไปพาบักแตงโม เรียบร้อยดีเลยฝั่งนี้ก็โอ้ยพอดีกับต้นไม้เลยเลี่ยมไส้ไหม ลืมถ่ายให้ดูครับ นี่ครับมันจะเริ่มเข้าไปแล้ว มันจะเริ่มรกขึ้นรกขึ้นนะครับ มียาว่ามีรถสวนกันเด้ออยู่ในหม่องเนี่ย นี่คือกิ่งหนึ่งครับเนี่ยที่ออกมาปกติจะวิ่งไปตรงนี้นะ เราต้องหักออก แล้วก็ตรงนี้ก็ นี่ครับงาบักเล็บแมวพี่น้องมาเนี่ย มาจริงๆด้วยครับ รถมาครับ เราถอยเลย เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปลึกกว่านี้มันยากครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เล็บน้ำเล็บแมวน้ำเล็บแมวพี่น้อง ซ้ายตก ขวากระตก มันลงวังหันมันยากได้มาพี่เด้อ มาลงตรงนี้ง่ายกว่าครับนี่ให้ลงตรงนี้เลย ตรงนั้นน่ะตอไม้นะครับมันมีตอไม้ลงยากแล้วก็อย่างหัวรถมันเหวี่ยงไม่ได้ครับ ลงยาก ครับต้องหลบปึ๊บ ถ้าไม่มีกระจกคืออยากบอกอยู่ หูสอย นะครับลงตรงนี้แล้วก็ไปขึ้นข้างหลังนะครับมันมีที่ขึ้นอยู่ ดูสังเกตที่กระบะดำครับ ดูกระบะดำจะยกเอง เอายกขึ้น <laughs> เอาคือขึ้นเองกันวะ เห็นบ่พี่น้อง ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ <laughs> ใกล้ถึงที่เทแล้วครับ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะครับท่านผู้ชม อดทนดูเอา นี่ครับ หมามุ่ยครับ ตรงนี้ขวามือ ดูครับ ลายเบิดแล้วรถข่อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตัดก็ตัดบ่ได้ หนาม แบบนี้มันต้องใช้ไอ้ไดหญ้าหรือเปล่า เออ ไอ้นั่นน่ะ มีดบักขอบ้านเฮาเอิ้นน่ะแม่นบ่ ยาวๆ อะ ยังฟันได้ ไปจับมันไปฟันลงไปอะ มือสอยดิ โอ้ เสี่ยจักรมาเกรดตรงนี้ให้แล้วครับ ผมกลัวตั้งแต่มันไอ้นั่นแหละเนี่ย กลัวแต่มันหล่ม มาปาดหน้าตรงนี้ออก โอ้ย ย่านอยู่ โอ้ เก่งมาตรฐานเนี่ย เสี่ยจักรอะ เยี่ยมมากเลยน้อง แต่ถ้าไปเกียร์ 3 ยังไงมันก็ลง เพราะว่าเราไม่มีมือเปลี่ยนเกียร์ นี่แหละ มันต้องจังซี่แหละจักร อ๋อ แม่น ถูกต้องแล้ว บักหล้าคำแพงของอ้าย ตรงนี้คือเป็นร่องน้ำนะครับ น้ำข้างบน ข้างบนนะครับ มันเป็นน้ำของน้ำ เป็นทางรถไฟมาเช่าอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันก็ไหลลงมาถนนนะครับ ก็เลยลองเอารถไถเกรดดู พอดีข้างล่างก็ยัง มันก็แข็งดีอยู่ ก็เลยเอาเลย เนี่ยก็เลยกล้าเข้านะครับ แล้วก็เอาดินใส่รถหนึ่งนะครับ ถึงที่เทแล้ว เย้ เสี่ยจักรก็นอนอู่สบายคือเก่ามันแหละ พุ้น บักหล้าคำแพง บัก <laughs> นอนเล่นโทรศัพท์ เอิ้นมาเอาเงินซื่อๆ พี่น้อง ให้เสี่ยจักรเกรด หากินนำกันครับ ผมก็เอารถดำไป กับนายหน้าไป เสี่ยจักรก็เอารถไถไป แล้วก็อาจจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมสักนิดนึงนะครับ ยกดำครับผม ก็เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ โอ้ หลายนาทีเลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปกันเลยครับ